Minus ten, nine, eight, seven, six, five, three, two, one, zero. And liftoff of Space Shuttle Atlantis, mission to build, resupply.
同学们好สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือทุกคนนะคะ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนแนะนำตัวเป็นภาษาจีนนะคะ การแนะนำตัวเราเรียกว่าจื้อหวอเจียเซาจื้อหวอเจียเซานะคะ เราจะมาดูวิธีจื้อหวอเจียเซาง่ายๆ มีอยู่สี่ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะพูดว่าเหล่าซือหนีห่าวเหล่าซือหนีห่าวแปลว่า สวัสดีคุณครูนะคะ ข้อที่สองเราจะพูดว่าหว่อเจี้ยว ตามด้วยชื่อจีนของเรานะคะหว่อเจี้ยวแปลว่า ฉันชื่อนะคะ ข้อสองนี้เราจะพูดว่าหว่อเจี้ยวตามด้วยชื่อภาษาจีนของเรานะคะ ต่อมาข้อที่สามเราจะแนะนำตัวว่าเราอยู่ห้องไหนนะคะ อย่างอของอนุบาลสามทับหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าโย่ซานเจียปัน โย่ซานเจียปัน อนุบาลสามทับสองนะคะ เราจะพูดว่าโย่ซานอีปัน โย่ซานอีปัน อนุบาลทับอนุบาลสามทับสามนะคะ เราจะเรียกว่าโย่ซานปิ่งปัน โย่ซานปิ่งปัน พอเราแนะนำตัวเกี่ยวกับห้องเรียนชื่อของเราอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ในข้อที่สี่ เมื่อแนะนำตัวเสร็จนะคะ เราจะพูดว่าเซี่ยเซี่ยเหล่าซือแปลว่า ขอบคุณคุณครูนะคะ ต่อมาเหล่าซือก็จะมีตัวอย่างการพูดแนะนำตัวเป็นภาษาจีนมาให้เราดูนะคะ อันดับแรกเราจะพูดว่าเหล่าซือหนีห่าว ต่อมานะคะหว่อเจี้ยว ตามด้วยชื่อภาษาจีนของเรานะคะ อย่างตัวอย่างที่เราซื้อเอามาให้ก็คือหว่อเจี้ยวอันอันหว่อเจี้ยวอันอันแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ฉันชื่ออันอัน ต่อมาพูดห้องเรียนของเราว่าเราอยู่ห้องไหนนะคะโย่ซานเจียปันนะคะ ตามตัวอย่างที่เราซื้อให้ก็คือโย่ซานเจียปานอยู่อนุบาลสามทับหนึ่งถ้าเราอยู่อนุบาลสามทับสองเราจะพูดว่าโย่ซานอีปัน ถ้าเราอยู่อนุบาลสามทับสามเราจะพูดว่าโย่ซานปิ่งปัน แนะนำตัวเสร็จเราก็จะพูดว่าเซียเซียเหล่าซือเซียเซียเหล่าซือแบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวอย่าง老师你好我叫安安右三甲班谢谢老师เวลาเรา自我介绍แนะนำตัวเราจะต้องพูดประมาณแบบนี้นะคะ พูดชื่อจีนของเราตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็พูดห้องของเรา แล้วก็เจียเซียเหล่าซือนะคะ ก่อนที่เราจะแนะนำตัวเราจะต้องพูดว่าเหล่าซือหนีห่าวก่อนนะคะ โอเค จบบทเรียนสำหรับการ自我介绍ในวันนี้谢谢再见同学们。